สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ LisaWay นะคะ มาแล้วมาแล้วหลังจากที่เมื่อกี้มีการถกเถียงกันอยู่ในอภินิวส์นะคะ เรื่องของน้องลิสที่แบบดีกับทุกคนไปหมดแอดบอย
ถูกต้องฮะอ่ะก็สวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวบอกทุกคนก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยแอดจะเริ่มจากจุดที่เรียกว่าสดใสนะฮะแล้วค่อยๆพาดำดิ่งลงไปเรื่อยๆตามเนื้อหาที่มันมีข้อมูลออกมาเนาะก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะครับตอนแรกเริ่มเนี่ยเพราะว่ามีผู้โชคดีที่ไปขอให้น้องเขียนอะไร
เออ
something เนาะ
อ่า
ในคอนนี่แหละซึ่งน้องเนี่ยก็น่ารักนะฮะดีกับทุกคนเห็นป้ายปุ๊บเดินไป้หาเขียนวาดเสร็จสรรพจบเลยนะฮะต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่
ทำให
happy ending มากๆคือจบสวยดีมากไม่ใช่สิมันยังไม่จบมันจบไม่สวยนะสิอ่ะทีนี้มาว่ากันต่อค่อยๆดิ่งลงไปฮะคนที่เขามาขอให้น้องวาด
ใช่
something ให้เนี่ย เขียนบางอย่างเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยคือมีหลายๆคนเนี่ยเข้าไปดูใน account ของเขาเพราะว่าเขาเอามาลงว่าเฮ้ดีใจได้เอ่อสิ่งที่น้องเขียนมาให้ใช่ไหม
อ่า
ก็มีคนไปขุดดูประวัติของเขาซิอ่ะย้อนไปดูโพสต์เก่าๆว่ามันมีอะไรบ้างทีนี้ก็ไปสะดุดกับโพสต์ที่ ต้องบอกว่ามันเป็นโพสต์ที่แอดขอไม่ลง detail เยอะละกันหลายๆคนถ้าอยากทราบก็ลองดูใน
อืม
TikTok หรือใน Twitter เพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวแอดพูดเป็นกลางๆเพราะว่ามันจะได้ไม่เกิดความแตกแยกนะฮะ
อืม พูดง่ายๆว่า
เขามีการเรียกร้อง
ลิซ่าทำไม่ถูกใจเขาอะ
อ่ะเขามีการเรียกร้องบางอย่างเกี่ยวกับน้องเพื่อที่จะให้น้องไปทำอย่างนั้นอย่างนี้
เออ เออ
แต่ทีนี้พอน้องไม่ได้ทำเนี่ยก็เกิด
ด้วยเหตุผลอะไร something ของน้องไม่รู้
อ่ะ สิ่งที่น้องไม่ทำเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมี
ไม่ขอลงรายละเอียด
อันแน่ๆเลยอย่างนึงที่บอกได้คือกฎของค่ายต้องมีแน่ๆละ
อืมว่า
มันทำไม่ได้
ในการจะโพสต์ในการจะพิมพ์ในการจะพูดอะไรเนี่ยน้องไม่ได้มีความไม่ไม่ได้รับผิดชอบชีวิตตัวเองอยู่คนเดียวนะคะ
ถูกต้อง อ่ะพอเขาไม่ได้ก็นั่นแหละ
น้องแบกทั้งค่ายแล้วก็แบกทั้งเรื่องความสัมพันธ์ไทยเกาหลีไว้ด้วย
ถูกต้อง ถูกต้อง
ถ้าจะขยับตัวอะไรเนี่ยก็ลำบาก
ถูกพร้อม
คราวนี้พอคนเนี้ยเขารู้สึกว่ามันไม่ได้ดังใจทำไมน้องไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็โพสต์
อืม อืม เหมือนจะขึ้นแทนแล้วแอดคลิป
ขึ้นเขาโพสต์เสร็จเนี่ยเขาเหมือนอารมณ์ทำนองว่างั้นต่อไปนี้ก็คงจะไม่สนับสนุนแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั
อ่ะปากบอกไม่สนับ้สนุนแต่ล่าสุดล่าสุดเลยน้องทำอะไรให้คุณไปขออะไรกับน้อง
น
มันแย่นะฮะสิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเอาซะเลย
แล้วที่พีคไปกว่านั้นเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเหมือนเตรียมจะเอาเข้าไปให้ member คนไหนสักคนนี้แหละเซ็นหรือเขียนแต่ก็ไม่มีใครผ่านมาเห็นหรือแบบบังเอิญเจอสักทีอ่ะเหมือนแบบก็ป้ายอะนึกออกมามันก็เยอะแล้วถ้าไม่ใช่คนที่แบบมองลงมาจริงๆอ่ะอย่างน้องลิสเนี่ยเขาจะเดินตะเวนเลย
ที่ไม่ใช่น้องเนาะ อืม คือหลังๆเนี่ยต้อง บอกว่า
world tour เนี่ยเดินตะเวนเลย
พอเริ่มมีคนทำป้ายไปแรกๆอ่ะมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันล้น
อืมศิลปินมองไม่ไหวอ่ะ
ใช่แต่ว่าลิซ่าเนี่ยคือสังเกตได้เลยว่าน้องเนี่ยจะพยายามสอดส่องสายตาตลอดคือถ้าแบบมีโอกาสที่จะมองเห็นหรืออะไรเงี้ยน้องก็คือจะมองนะแล้วก็แบบ
เดินไปหา
มานะเออ
โดยเฉพาะรอบ sound check เนี่ยเหมือนรอบสอดใส่สายตาน้องเลย น้องจะเข้าไปหาทุกคนหมดใครขออะไรอย่างล่าสุดขอสบตาห้าวิโอ้โห
ใช่ สบตาห้าวิ
แต่อันนี้เขาเขียนมาเลยลิซ่ามองฉันเท
อ่า
please ฉันรอคุณมาเสพเป้เออนี่เห็นไหม
ใช่ ซึ่งน้องก็ทำให้คือไม่เคยคือจะบอกว่าไงอ่ะ
ใช่ ไม่เคยปฏิเสธ
ไม่เคยปฏิเสธแล้วก็มอบแต่ความสุขให้เนาะ
ถ้ามันไม่ผิดกฎอาทิเช่นไม่ได้โยนหรือไม่ได้อะไรแต่ถ้าเกิดน้องลงไปหนูจะเอาอันนู้นนี่ค่ะ
ถูก
อ่า ไปขโมยมือถือของบิง น้องก็ทำบ่อย
เนี่ย
อันเนี้ยได้
แม่
ไม่เป็นไร
แล้วน้องทำให้โดยที่น้องก็ไม่รู้ด้วยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเคยไปโพสต์ข้อความไปพิมพ์ข้อความอะไรที่ว่าน้องเอาไว้อันเนี้ยคือแอดจะไม่ไปว่าอะไรเขานะแต่แค่อยากจะบอกไปถึงเขาถ้าเขามีโอกาสได้รับรู้นะก็คือแค่ละอายใจก็พอแล้วแหละ
ไปว่าอะไรเขาไว้อืม อืม อืมได้
ไม่ต้องทำอะไรหรอกแค่รู้สึกละอายใจก็พอว่าเคยด่าเคยว่าเขาเคยพูดไม่ดีกับเขาแต่ถึงเวลา
แต่เขาทำแบบนี้กับเรานะ
เออเขาทำแบบนี้ให้นะก็ลองไปคิดลึกๆดูแล้วกันว่าคุณควรจะทำยังไงต่อไปเนาะ
ใช่ โอ้โห เพราะว่าใส่ใจนะคะ ลิซ่าเป็นศิลปินระดับโลกนะคะ เขามาเห็นป้าย เขามาใส่ใจว่าคุณอยากได้อะไรต้องการอะไร
บอกเลยว่าน้อยนะครับคอนเสิร์ตระดับโลกเนี่ยเคยไปดูมาก็พอสมควรเหมือนกัน
อืม เฮ้ย แอดโป้ย
โอกาส
โอ้ยขนลุกเลยอ่ะ
อ่า โอกาสมันน้อยนะครับที่ศิลปินที่คุณชอบเขาจะลงมาทำอะไรแบบนี้ให้เนี่ยมันน้อยมากๆจริง
อืม ใช่ใช่ โดยเฉพาะบางคนถ้าโอ้โห ถ้าตัวอาร์ตจัดๆเนาะ
ๆอืม
เขาจะเล่นอะไรเขาก็จะเล่นของเขาอย่างนั้นอืม
มันมันน้อยมันน้อยจริงๆนะฮะแล้วโอ้โหแล้วนี่คุณทำอย่างนี้
เสียความรู้สึก
อืม
เสียความรู้สึกแล้วก็ทำให้แบบอ่าบลิงและลิลลี่ส่วนหนึ่งก็รู้สึก fail ไปด้วยเหมือนกัน
เฟลไปด้วยคือเราก็รู้สึกยินดีกับเขาตอนที่เขาได้แล้วก็รีบหาดูว่าเมื่อไหร่จะโพสต์จะอะไรเพื่อที่จะไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ปะล่ะ
อืม ใช่
ทีนี้พอดันมีคนไปขุดเจอแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าโหคุณไม่น่าทำอย่างนี้เลย
อืม ประมาณนี้นะคะ แต่ที่คลิปนี้ทำออกมาก็แค่ต้องการจะให้รู้ว่าน้องเนี่ยก็คือดีแสนดีกับทุกคนจริงๆใช่ใช่ใช่
สรุปคือต้องการจะบอกแค่ว่าน้องไม่คิดร้ายกับใครแล้วก็ เต็มที่กับแฟนคลับเสมออย่างที่เคยพูดไป
แล้วก็ คิดว่าทุกคน support น้อง น้องก็จะรู้สึกว่าน้องก็จะเต็มที่ด้วย
ถูกต้อง
ประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไง คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ทุกคนอยู่กับ LisaWay รบกวนคอมเมนต์แรงได้แต่ขอแบบสุภาพสุภาพ มุ้งมิ้งด่าเสร็จลงท้ายอีอีก็ได้อะไรก็ได้นะคะทุกคน
โอเค อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปก่อนนะจ๊ะ
ตอนนี้ไปก่อนครับคุณอยู่กับ LisaWay The Real Lily ฮะสวัสดีครับ
ค่ะ LisaWay อีอี